สวัสดีครับแฟนๆช่อง Dara Gossip ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใหม่ของทางช่องนะครับ จะเป็นการรวบรวมสถิติตัวเลขหรือแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยในงวด สอง พฤษภาคมนี้เราก็ จะนำแนวทางของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ ที่เป็น สิบ เลขดังที่จะออกในงวดวันที่ สอง พฤษภาคมนี้มาฝากแฟนๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่ สิบ เลขเด็ด สอง พฤษภาคมนี้ก็จะมี เลข สองเก้า หนึ่งเก้า หกเก้า สองแปด ห้าเก้า สองห้า เจ็ดสอง แปดห้า หนึ่งแปด สี่แปด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเลขมงคล ที่แทบจะทุกงวดต้องติดตามซื้อกันนะครับ อย่างเลขของ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หรือ ห้าเก้าแปดเก้า ซึ่งงวดที่แล้ว แปดเก้า นั้นก็ถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับ อย่างไรก็ตามทางทีมงานเป็นเพียง นำแนวทางมาให้นะครับ แฟนๆโปรดพิจารณาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ